สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคน วันนี้เรากลับมาเจอกันอีกแล้วนะครับ วันนี้ผมจะพาเพื่อนๆมาทำยำขนมจีนกินกันนะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันนะครับ ใส่ขนมจีนก่อนนะครับเพื่อนๆ ใส่พริกป่นลงไปนะครับ ไม่ต้องเยอะนะครับพอดีพอดี ใส่น้ำตาลลงไปเลยนะครับ ใส่ผงชูรสตามลงไปนะครับ ใส่น้ำปลาครับ แล้วแต่คนชอบนะครับ ที่ขาดไปได้ขาดไม่ได้เลยนะครับ ขาดไม่ได้เลยนะครับน้ำปลาร้านะครับ มะนาวต่อเลยครับ ใส่แล้ว ที่สำคัญเลยนะครับใส่ข้าวคั่วเยอะๆนะครับ คนเลยครับ เรามากินยำขนมจีนกันนะครับทุกคน ก่อนที่เราจะกินเราต้องมาโรยถั่วฝักยาวด้วยนะครับ จะได้ดูมีสีสันหน่อย โรยกันเลย ใส่ไปเยอะเลยนะครับ แล้วคนครับ คนเลยครับ มีพริกประปนกันไปนะครับ กินให้ดีนะครับมันมีแฝงอยู่บางเม็ดนะครับ ประมาณนี้นะครับ เรามากินกันเลยครับ ตะเบกมาแล้ว อร่อยครับเพื่อนๆ กินผักตามด้วยนะครับ แล้วแต่คนถนัดนะครับ ใช้มือก็จะอร่อยอีกแบบใช้ช้อนไอใช้ส้อมก็จะอร่อยอีกแบบนะครับ อยากให้เพื่อนๆมาลองกินกับผมนะครับ แตงกวาครับ ยำขนมจีนยั่วๆครับ อร่อยแบบบอกไม่ถูกเลยครับเพื่อนๆ กินมะเขือมั้งครับ มะเขือ อร่อยมากครับ เราลองกินผักเสี้ยนกันบ้างนะครับ ยืนคุยกันเพลินเลยครับไม่สนใจคนกินเลยครับ คนนั่งกินอยู่นี่ ยืนคุยกันเฉย เลือกเหงื่อผมนะครับว่าอร่อยแค่ไหน มามากินดิ มาลองกินมาลองกินเร็ว เอามานั่งก่อน
คืออะไรอ่ะ
ยำขนมจีน มาเร็ว
นี่อะไรเนี่ยอะไรดองอ่ะ
ผักเสี้ยนครับ ต้องลองกินกับผักแก้ม เด็ด จะเพิ่มไปกินลูกโดดเจ้าล่ะ อะไรไง อร่อยไหมล่ะ อร่อยเลยครับ
นี่เหรอวะ
ต้องใช้มือครับถึงจะอร่อย
มวย
ก็กินกับปลาด้วยเหรอ
ต้องลองทุกคนครับจะได้รู้ว่าเป็นไง กินกับผักได้
มันไม่เผ็ดหรอกเราอะยิ้มกินเผ็ดไม่ได้
อืมไม่ค่อยเผ็ดเท่าไหร่ครับ
เฮ้ยอร่อยอยู่
ไม่เผ็ดหรอก
เฮ้ยอร่อยจริงนะไม่ได้โกหก
ต้องกินกับผักด้วย ดูดิ
อร่อยหรือว่าหิววะเนี่ย
อร่อยสิครับ หิวไว้ที่หลังครับ
<laughs> เฮ้ยแต่อร่อยแต่อร่อยจริง
ผมจะขอกินผักไปพลางๆก่อน
โอ้เผ็ดแล้ว
หืม
ผมเผ็ดใช่ไหม
อืมพอเผ็ดดูเหงื่อนะครับ
เออไม่
เหงื่อไหลใครย้อยกันแล้ว
ทรงพี่น่ากลัวนะครับแต่พี่กินเผ็ดไม่ได้
ใช่ครับ นะครับแล้วแต่คนชอบนะครับ ใครชอบก็ตักปลาไปครับ หาอะไรครับ หิวหรือว่าไงครับเอาเลยครับไม่ต้องรอครับ
ตักเป็นเนื้อหนาตักปลาติดเลย
อ้าวช้อนเขาคันใหญ่ก็อย่างเงี้ยแหละครับ จิ้มเลย
ที่แถวนี้ห้ออะไรครับ ตักติดปลาตลอดเลย
อร่อยอร่อย
อืมกินกับปลาก็อร่อยครับ
แรกๆก็ไม่รู้สึกอะไรตอนนี้เหมือนเริ่มเข็ดละ
จะโดนลูกโดดเลยดิ
มันมีลูกโดดแฝงนะ
โดดอยู่เนี่ย
มันมีหลายเม็ดนะ โดย เผ็ด
ไม่เท่าไหร่ ยังไม่เท่าไหร่ โอ้ใช้ซ่อมเสียบเปรียบว่ะ
And his name is John C.
เริ่มไม่ไหว
ทำไงให้ได้ให้แมลงวันมันน้อยที่สุด
อืม
คลิปอะมึงเห็นแล้ว
ใช่เหรอมันบินนะดิ
อืม
ใช่ นั่นแหละ
โหโดนลูกโดดว่ะ
<laughs> โดนของดีไปแล้วครับ โดนลูกโดดไปแล้วครับ
อร่อยครับ อร่อย เดี๋ยวดูลูกโดดพักก่อน
พูด พูดกับกล้องนะครับ
อร่อยครับ การันตี
<laughs>
อืม
ผมจะฝืนต่อไม่ไหวแล้วนะครับมันเผ็ดจริงๆครับ หืม ครับผม ต้องรีบสองนาทีครับ อีกสองนาทีครับ
กินอยู่เรื่อยๆไม่ต้องรีบ
ใช่ครับ ไม่ต้องรีบครับ ถ้าเกิดเผ็ดก็กินผักครับพอหายเผ็ดแล้วค่อยกินขนมจีนต่อครับ ช่วงนี้บางวันเยอะหน่อยนะครับ ใส่หมดเลยนะ
นี่คือปลาอะไร
มันคือปลาแดง แกะปลาใส่ไปเลยนะครับ อร่อยครับเพื่อนๆ ยิ่งมีเนื้อปลาด้วยยิ่งหยุดไม่ได้เลยครับ
เป็นไงมันนัว
มันนัวมันเข้ากันดีเลยครับ
เข้ากัน
ปลานี่กำลังดีครับไม่ค่อยเค็มเท่าไหร่ มีแฟนคลับมาให้กำลังใจนะครับ เดี๋ยวขอตัวไปกินก่อนนะครับเพื่อนๆทุกคน เป็นยังไงบ้างครับทุกคน ถ้าเกิดเพื่อนๆชอบคลิปนี้ ฝากกดไลค์ กดติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือนให้ผมด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดทุกคลิป ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า ขอบคุณครับ